แรงๆอีกบ่อเลยนะครับบ่อนี้ พุ่งๆนะครับพุ่งๆ สวัสดีครับพบกันที่พื้นที่ตำบลละเวพิบูลมังสาหารนะครับวันนี้กับงานติดตั้ง ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์โมโนซันตีสามแผ่นนะครับส่วนปั๊มเดี๋ยวไปลุ้นกับทีมงานนะครับเป็นตัวไหนน้ำแค่ไหนวันนี้นะ
มันตัวนี้สิได้เปรียบ
ตัวปั๊มนะครับตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ Enduro นะครับ
เลย มันยัง
ซี เอส ซี เจ็ด เจ็ด คิว นะครับ เอชห้าสิบหกเมตร
มันเขาแน่มันผมติด
ไฟเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้ว อ่ะตัวนี้ เราเลือกตามบ่อนะครับคือช่างเจาะแนะนำให้ใช้เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเราก็เลือกเป็นตัว หนึ่งจุดห้า นิ้วมานะครับถ้าสองนิ้วจะแรงไปน้ำอาจจะไม่ทันนะครับก็ เลือกให้ตามบ่อบาดาล ตัวท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเสือชั้น แปดจุดห้า เสียบไปเจ็ดท่อนนะครับยี่สิบแปดเมตรเกลียวนอกเกลียวในหัวท้าย ตัวโครงสร้างนะครับเป็นตอหม้อปูนสี่ลูกนะครับสี่เสา เสาสองนิ้วนะครับใหญ่ๆแข็งแรงนะครับรองรับห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์สามแผงได้สบายๆ แผ่นใหญ่นะครับห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์สามแผ่นนะครับ นี่เฮาเสียวลงเจ็ดท่อนยี่สิบแปดเมตร ยี่สิบแปดเมตรรวมปั๊มกับประมาณยี่สิบเก้าเมตรครับ พอเพิ่นว่าบ่อสามสิบเอ็ดสามสิบสองว่าหั่น ครับมันก็จะลอยอยู่นิดนึง เปิดเช็คน้ำกันนะครับ Enduro เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เจ็ดคิวนะครับตัวนี้ น้ำสวยเลยนะครับ บ่อห้านิ้วสามสิบสองเมตรนะครับลงปั๊มยี่สิบ แปดเมตรนะครับเจ็ดท่อน แผงเป็นห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์โมโนครับคัตเซลนะครับสามแผ่น หน้างานที่ พื้นที่ละเวนะครับที่บูรมังสาหาร ออกดีนะครับ ออกดีเลย หนึ่งจุดห้า นิ้วพุ่งๆเลยนะครับ โครงสร้างนะครับ ตอหม้อสี่ลูกนะครับ
เนี่ยมันนี่เหรอจัง
ตัวแผ่นซันฟรี ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์นะครับ
บอกว่า ปัน ปัน ตอนไหน ไม่ทุน
ตัว control นะครับ เบรกเกอร์กันฟ้านะครับ ครบนะครับ
ซื้อเอาเอง
อ่า หน้าแผ่น สามแผ่นนะครับ สามแผ่น น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ อันนี้คือ แดดไม่มีนะครับ แต่ดูน้ำไหลนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้คือไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดด เต็มท่อนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว พุ่งๆเลย ดูเงานะครับ มีแดดไม่มีแดดดูเงา
แดดแห้ง
แดดมานิดนึงก็เต็มท่อ
แดด ถ้ามันแดดแดดแห้ง
อันนี้แดดอ่อน
แดดอ่อนๆ
น้ำโอเคนะครับ เก็บสายไฟนะครับ ฝังไปที่ ตู้ control นะครับ ที่แผงจากบ่อบาดาล ก็สีเหลืองสีหุ่นนะครับ
พอเลี้ยวตัวนั้นเลี้ยวแล้ว สามสาม แล้วจอเขาเคยเขาเคยเห็นเขาคอยไปเห็นมันของที่
สายไฟครับฝังมา จะขึ้นที่ตู้นะครับ
เขาว่าพอเห็นแล้วว่าฉันไม่กรุงไทย
บรรยากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะวันนี้ ที่ละเว พิบูลมังสาหารนะครับ
บ่บ่บ่เดี๋ยวสิเอางอกไว้ที่ไหนสิออกออกเขาไปไหม
บ่ไปลงมาอยู่นี่แล้วบ่หันลงไปยังแล้วเราลงมา
ไปเรื่องตึง
พอเฮ็ดเขา
กูมา
เอาอยู่ พอโลอยู่บ่
สามสิบห้าเมตรสามสิบสามเมตรนี่นะ
ได้จักโตจักโล
นี่แดดมากพุ่งจากๆเลย <laughs> แรงนะครับแรง เราเลือกให้เหมาะกับบ่อนะครับ ช่างเจาะแนะนำ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ก็พอดีนะครับ พอดีน้ำออกทันแล้วก็ออกไม่หมดนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่า รายละเอียดงานต่างๆก็ครบนะครับ ก็ส่งงานเลยนะครับ ที่ละเว พิบูลมังสาหารนะครับ อันนี้แดดเริ่มอ่อนนะครับ แดดเริ่มอ่อน อ่า เบอร์ติดต่อนะครับ ต้องการติดตั้งก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ
มันเดี่ยวเบิดให้เฮ็ดให้มันเดี่ยวเบิดในภายในเก้าเดือนแปดเดือนนี่เทิงเฮือนเทิงหัวเทิง ก็ก็สิมาอยู่
เปิดเช็คอีกทีนึงนะครับ หลังจากเราฝังสายเข้าตู้ไปนะครับ แต่ไม่มีแดดนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วก็มาเต็มนะครับ เต็ม ถือว่าผ่านนะครับนี่บรรยากาศ อย่างนี้เลยนะครับ ฟ้าปิด ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีแดดก็ได้ใช้น้ำนะครับสำหรับงาน นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์สามแผง